โอเคครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปที่ test Free Fire ไปครับวันนี้ผมก็จะมา test PUBG Mobile นะครับผม ขออภัยเสียงรถนะครับ ผมก็จะมา test PUBG Mobile ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่า ตรงนี้เหมือนเดิมนะให้ปิดเหมือนเดิมครับตรงนี้ครับผม ถ้ามันเด้งเปิดอีกครับ ให้ไปปิดเหมือนเดิมนะครับ ปิดเหมือนเดิมนะฮะ ให้ปิดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ เข้ามาที่ PUBG Mobile นะครับ หน้าตา PUBG ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมโหลดแพท เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ลอง ปรับนะครับความละเอียดนะครับ ตั้งค่านะครับ กราฟิกนะครับผม จะปรับไปที่ HD นะครับ และ frame rate ครับจะปรับไปที่สูงนะครับผมจะเอาคลาสสิกนะครับ รูปแบบนะครับหน้าจอ ลองเล่นกันเลยครับผม เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ผมไม่รู้ครับว่าจับคู่นะครับว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แบตตอนนี้ เหลืออยู่ 36% นะครับ 17 วิแล้วครับตอนนี้ โอเคครับจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมชอบเล่นตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ เวลาเล่นนะ PUBG หรือ Free Fire ครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับมันจะผมว่ามันสวยดีนะครับ โทรศัพท์ของคุณอยู่ในโหมดปิดเสียง โอเคสักครู่ครับสักครู่ ปิดเสียง โอเคเปิดครับ โอเคเปิดเสียงแล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ภาพก็จะ ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่านะครับ ก็ ใช้ได้นะครับภาพ HD นะครับ โอเค เกมพวกยิงปืนผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะพวก Survivor อะไร แต่ว่าก็ ถูๆไถๆครับพอเล่นได้ฮะ นี่ผมมา test เกมเลยครับ iPhone 6s Plus นะครับ test PUBG Mobile นะครับ ก็ลื่นไหลดีครับผม ลื่นไหลดี ถ้าโดดล่มนี่ผมจะโดดก่อนเพื่อนเลย โอเคครับโดดไป รีบโดดรีบฟาร์มครับรีบตายนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ก็จะ หาครับ รีบโดดรีบฟาร์มนะครับ โอเคนะครับภาพก็ ถือว่าสวยเลยนะครับ ภาพใช้ได้แต่ว่า ผมว่าน่าจะ Free Fire น่าจะสวยกว่านี้ครับภาพเป็นเพราะว่าสเปค PUBG มันเป็นสเปคที่สูง โอเคนะครับเราโดดมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ วิ่งครับผม วิ่งหาบ้านฟาร์มนะครับ โอเคด้านนี้ครับ วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งวิตูน ผมว่ามันลื่นนะครับลื่นดีมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่านไม่ออก หาบ้านฟาร์มนะครับผมลงมาที่ไหนไม่รู้นะครับผมโดดมั่วๆเลยนะตอนนี้ เนี่ยได้วิ่งไกล เส้นมาแล้วครับ โอ้โห <laughs> อยู่นอกวงนี่ <laughs> โอเคนะครับวิ่งไปเรื่อยครับผม ตอนนี้เหลืออยู่90คนนะครับตอนนี้190คน วิ่งไปเรื่อย กอคลิปเลยนะครับผมกอคลิปเลยนะครับ กอคลิปไปดูช่วง ไคลแม็ก <laughs> มันๆนะ โอเคนะครับ ถึงบ้านฟาร์มนะครับผม ฟาร์มปืนนะครับ แล้วเราก็ต้องหาปืนหาเกราะหาหมวกนะครับเปิดประตูนะครับเจอปืนเลยนะครับ โอเคนะครับ เจอกระเป๋านะครับระเบิดควันเก็บสักหน่อยนะครับ เพิ่มความจุอีกห้องนึงเจอ อะไร รถ ไม่รู้ โอเคเข้าไปนะครับ เจอหมวกครับ ออกมานะครับ วิ่งต่อครับวิ่งต่อ กระโดดตุ๊บ โอเคนะครับ เจอหน้าไม้ผมไม่ชอบครับไม่เอาครับ โอเคครับ เจอกระทิงแดงขวดหนึ่ง ลง ไปฟาร์มต่อ ชิบระเบิดควันครับเอาเกาะสักหน่อยนะครับเอาระเบิด ตู้ เปลี่ยนกระเป๋าหน่อยครับ เพิ่มความจุกระเป๋า น่าจะไม่มีคนนะครับแถวนี้ ถ้าเราเห็นรถก็จะดีนะอุ้ย อาโช อ้าว อ้าว <laughs> โอเคครับผม <laughs> ตายแบบไม่ได้หายใจ ขอเล่นอีกสักรอบนะครับขอเล่นอีกสักรอบนะครับ รอบนี้ผมจะไม่กระโดดมั่วนะครับ ขออีกสักรอบครับอีกสักรอบ อีกสักรอบ ไปไปไป โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยนะครับผมรอบเมื่อกี้ มา รอบนี้ผมจะแบบกระโดด หาบ้านฟาร์มดีๆครับ แบบ นี้แบบนี้ โชว์นะครับ นี่ โยนใส่หน้าไอ้นี่โยนใส่หน้ามันตึง เองไง ถ้าเครื่องคนไหนร้อนผมแนะนำให้เล่นแบบ เล่นในห้องแอร์ดีกว่านะครับ อย่าลืมครับถ้าใครใส่เคสหนาๆนี่แบบ มันจะร้อนมากๆครับพวก iPhone นะครับผม พยายามนะครับใส่เคสพวกใสๆนะครับห้ามใส่เคสหนาๆนะครับ เพราะว่ามันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านะ มา ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ โดดครับ โดดลงไปหาเมืองเลย หาจุดฟาร์ม เมื่อกี้ตายแบบ ไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> ก็เรียกว่าไม่รู้ตัวนะครับ ยิงหัวครั้งเดียวไปเลยนะครับไปหวันเลยนะครับ มา เจอบ้านฟาร์ม ลงเยอะเลยครับ ผมสาย RV มากกว่าครับผมไม่ใช่พวก ยิงปืนอะไรครับ ส่วนมากจะเล่น RV มากกว่าครับ ไปเปิดประตู เจอคน เหรอ มาสิ ต่อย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  ไล่ต่อย ไล่ต่อยครับ ยิงเราครับยิงเราไล่ต่อยต่อยโอเคตายครับผม ก็ ลื่นนะครับผมลื่น <laughs> ลื่นดีมากๆเลยครับผม เล่นไม่ได้จริงๆครับเล่นแบบคำว่าลื่นลื่นครับ ไปเล่นโหมดคองดีกว่า ไปเล่นโหมด คอง โหมดคองไหน โหมดคลาสสิก ทีมประจำ โหมดคองเล่นยังไงวะเนี่ย เชิญร่วมทีม ไม่ ก็ มีโหมดเยอะแล้วผม เล่นไม่เป็นนะ สักตาครับผม สักตา ถ้าไม่ได้ผมไม่เล่นแล้วนะ2 3 3แล้วโอเคครับ ตานี้พอนะครับผม ไม่เล่นแล้วนะครับ อยากเล่นโหมดไอเนี่ย ขี่คอง นี่โหมดอะไรครับเนี่ย นี่โหมดอะไร โหมดอะไร ภาพสวยดี ชึบ ไปด้วยกัน เฮ้ย โหมดอะไรครับอันนี้ แมตช์จะเริ่มในอีก20 วิ 17 5อันนี้เป็นเล่นเป็นทีมอ๋อเล่นเป็นทีมอ๋อติดตาม ติดตามหนึ่งไป0วิโอเคครับผม โอเค ผมว่ามือถือประหยัดนี่ผมว่า iPhone 6s Plus นะครับ มันก็ยังเล่นได้อยู่ครับเล่นได้
Search for vehicles.
เล่นได้ทุกเกมนะครับผมเล่นได้ทุกเกมแต่ว่ามันจะ มีกระตุกบ้างครับเพราะว่าเครื่องมันนานแล้วนะครับผมแล้วก็มันจะร้อนหน่อยนะครับ วิธีทำให้เครื่องเร็วก็ ที่ผม บอกไป ต้นคลิปเลยนะครับบอกว่าให้ปิด การดึงข้อมูลนะครับผมมันจะ ไม่เปลืองแรมนะเรานะครับ รีบฟาร์มครับ ออก อ้าว ยิงดูนะครับ สอง ลื่นอยู่นะครับผมลื่นอยู่นะฮะ เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับ มีปืนไหม มีปืน มีปืน ตายแล้วครับผม ยิงตายแล้วคนหนึ่ง แล้วกลับไปหาทีมก่อนครับ กลับไปหาทีม ตายไปแล้ว ชุบชุบชุบช่วยทีมช่วยทีม อ้าวอ้าวอ้าว กันหน่อยกันหน่อย โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ โอเคนะ พอ